สวัสดีครับ ผมดิ๊ก ศิรวิทย์ ทองสร้างครับ ทุกคนสงสัยไหมครับว่าประกันภัยคืออะไร และมีอะไรบ้าง ประกันภัยครับคือการที่เราจ่ายเงินเพียงจำนวนเล็กน้อยครับเพื่อวางแผนและรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันในอนาคตครับ เอาง่ายๆนะครับ ประกันภัยก็คือการจ่ายเงินเพื่อวางแผนในอนาคตของเราครับ ทุกท่านครับ ประกันเนี่ยมีหลายรูปแบบมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประกันอุบัติเหตุ ประกันสุขภาพ ประกันชีวิต ประกันรถยนต์ หรือแม้กระทั่งประกันการเดินทาง และยังมีประกันอื่นๆอีกมากมายครับ หากทุกคนยังนึกภาพไม่ออกเลยครับว่าการมีประกันภัยเนี่ยสำคัญและอุ่นใจอย่างไร เรามีตัวอย่างให้ชมครับ
โอ๊ย เจ็บ อ๋อ ไม่เป็นไร เรายังมีประกันอุบัติเหตุคุ้มครองเรา และยังมี พรบ. คุ้มครองอยู่ด้วยนี่หว่า จอแตกมะเนี่ย โอ้โห จอแตก อ๋อ ไม่เป็นไร เพิ่งนึกได้ ทำประกันโทรศัพท์ไว้ อุ่นใจกว่า
ครับ ก็ได้เห็นไปแล้วนะครับว่าการที่เรามีประกันภัยเนี่ยอุ่นใจแค่ไหน ทุกท่านครับ อุบัติเหตุและเหตุการณ์มันไม่เคยแจ้งเราล่วงหน้าครับ หากใครที่ยังไม่ได้มีประกันเนี่ยครับ ลองเริ่มจากประกันที่จำเป็น และจะได้รู้ว่าการมีประกันภัยอุ่นใจเสมอครับ ครับ